ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เห็น เอฟ ซี หลายท่านบอกว่ามาเยี่ยมมาเยี่ยม ซุ้มซุ้ม <laughs> อ่าควานแซมสันขวัญเมืองสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ร่างกายตอนนี้ก็ยังไม่เป็นไรนะครับยังยังไม่มีอาการอะไรนะ <laughs> ยังสบายดียังสบายดีนะครับ
สบายดีสบายดี
ครับสบายดีก็
ก็เป็นไงยังไง
ถือว่า ไม่มีอาการอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าวันนั้นก็คือว่าทำไมถึงกักตัวคือว่ากักตัวเพราะว่าไอ้ วันนั้นเราไป
ซุ่มกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงเฉยๆครับแต่ว่า
กลุ่มเสี่ยงเฉยๆ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับตอนนี้นะครับ
อ๋อ ก็ปกติดีแข็งแรง
ก็โอ้หลายหลายวันแล้วครับหลายวันแล้วอืมอันนี้ก็
อ๋อ
ถือว่าผ่านครับผ่านผ่าน
แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะลุงเนาะ
อืมไอมีของไอมีไออะไรเขาเรียกไม่อะไรมาตรวจเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อแล้วก็ อ่าคะแนน อ่า
โอ้ทำไมดวงดีแท้วันนี้ นอนหลับก็ได้กันหมื่นนอนตื่นได้กันแสนตอนนี้โอ
ส่งคะแนนให้ จากอ่าพี่พิมพ์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
้ ไอ้ซุ้มจะไปจากพี่พิมพ์ชนกใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมพิมพ์ชนก
โอ้ยขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอให้ไอ้คู่คุณไอ้พิมพ์ชนกให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ครับผม ครับผม
ทำกิจการอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการและปรารถนาด้วยนะครับ
ครับผมก็
ครับอันนี้ก็คือว่าการพักผ่อนนะครับไม่ได้ไปไหนเลยครับตอนนี้นะครับ
เป็นไงพี่แซม
พี่แซมก็ดีครับเหมือนเดิมครับดีเหมือนเดิมก็
เห็นเอฟ ซี หลายท่านบอกว่า อยากเห็นซุ้มกวยอาเจียงมาเยี่ยมอ่า
ซิมพายสั้น
ใช่ครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวพา
เดี๋ยววันนี้ มาเยี่ยมแล้วนะครับ
เยี่ยมแล้วก็
แทนแทนแทน
นี่ครับซุ้มของเราไม่ช้างไม่เยอะครับแต่ว่าก็ไม่น้อยนะครับ
<laughs> ช้างมาเยอะนะครับแต่ว่ามีทุกมีมีทุกหลัก
นะครับมีมีทุกหลักนะครับอืม
<laughs> ก็แม่น้อย
ไม่น้อยนะครับพอเวลากลางคืน
มีเปอร์เซ็นต์ไหม
ฮะ
มีเปอร์เซ็นต์ไหม
เปอร์เซ็นต์ของไม่น้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
เก้าสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับอืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
อาจจะมีข่าวดี
อาจจะมีข่าวดีนะครับอืม
อ๋อ มันมัน
ในความคิดนะครับในความคิดนะครับอืม
ไหน ดูข้างๆหน่อย
ต้องรอดูครับต้องรอดู
อ๋อ
เพราะว่าคือว่าช่วงหลังนี้ก็เริ่มให้ มาเป็น อ่าเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อได้นะครับนี่ลุง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยครับ
เพราะว่าอ่าเนื้อตัวนี่จะรับกันอยู่นะ
นะครับอันนี้ก็คือจะเริ่มขึ้นข้างบนแล้วนะครับนี่
ใช่ อ๋อ
จะเริ่มขึ้นข้างบนแล้วนะครับ
ก็มีข่าวจะมีข่าวดี
อาจจะมีข่าวดีแต่ว่าต้องรอดูก่อน
ผมว่า หมดแล้วนี่ติดแล้ว
ครับก็คิดคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าทองแกก็เริ่มจะ
แล้วก็ไม่เคยไอ้
สังเกตดีๆแต่ผมว่ามาช่วงนี้คือรับกันหมดแหละ
กลับสังเกตดีๆตลอดนะครับเพราะว่าดู อันดับหมดแล้วครับช่วงนี้นะครับ
อ่ามีอาจจะมีน้อง
ต้องต้องรอดูครับต้องรอดู
อืมผมว่า
เพราะว่าถ้าเราจะการันตีเลยไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เห็นออกมาวิ่งคือว่าเรา
อืม อ๋อ
ยังไม่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรครับ
ของทองคำ
อันนี้ของไอ้ซีโร่ไอ้
อันนี้ อ๋อมีโชค
มีโชคครับ
สีดอมีโชคอ๋อ
ใช่ครับอืม
ไม่ธรรมดา
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าไอ้เจ้าของก็ว่า ถ้าช้างอายุมากเออคือว่าช้าถ้าช้างที่สาวๆนี่มาผสม ไม่ค่อยจะติด แต่ถ้าช้างที่มีอายุหน่อยจะติดเขาอ่ะ
อ๋อ
งูเจ้าของก็มาพอดีเลยหนุ่ม
คือ คือเชื้อเขา มักจะถูกโฉลกกับช้างสามสิบอัพ
ครับ
อืมสามสิบอัพ
แต่ว่าถ้าสิบเจ็ดสิบแปดนี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เขาอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เจ้าของก็พูดมาเองนะครับอืม
แสดงว่ามีโชคนี่ชอบ
ครับ
อ่าสาวแก่สาวใหญ่
สาวสาวใหญ่สาวใหญ่ไม่ใช่สาวเกต้องสาวใหญ่ก่อน
อ่าสาวใหญ่ <laughs> สาวใหญ่สาวใหญ่
ครับ อันนี้ก็พอเวลาตอนเย็นนะครับ ก็จะพาน้องน้ำเพชรมาเข้าตรงนี้
อืม
อ่าแม่น้อยก็จะไปตรงนู้นนะครับ
ครับผมขยับ ก็สำคัญคือเกหางดอกนะครับนี่หางดอกนี่
อืม
นี่หางหางแก้ว
หางเกหางเกหางแก้วครับหางแก้วนะครับนี่
หางแก้วหางแก้ว หายากนะครับช้างหางแก้วนี่หายาก
อืม
นี่หายากจริงๆนะครับเพราะว่าช้างหางแก้วนี่ เขาไม่ได้ ปกติแล้วเขาเกิดมาเป็นเลยนะ
ไม่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่หายากจริงๆนะครับช้างหางแก้วนี่
ใช่ครับ ส่วนมากจะเป็น
มาแต่กำเนิด
ส่วนมากจะเป็นในเป็นสีดำมากกว่าเนาะ
พอกระเทิน
ใช่ไม่ก็ถ้าช้างที่บางบางเชือกนี่มีอายุถึงจะเป็นหางดก
ครับผม
แต่ว่าช้างนี้คือไอ้แม่น้อยนี่คือว่า เขาเรียกว่าถ้าเป็นมาแต่กำเนิดอย่างนี้นะครับใช่ครับ
อืม เป็นมาแต่กำเนิด
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูช้างแต่ละเชือกนะครับนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่
อืม
พ่อธงพ่อธงอ่าสวัสดี
พอทวดพอทวดแต่ก่อนก็สีขาวเหมือนกันนะครับ
สวัสดี เดี๋ยวนี้หาย
หายหมดหลุดหมดนะ
ควานเต้ย ทางใดเนาะ
มอเตอร์ไซค์ไม่มีใครอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่ รถไม่อยู่
เมื่อกี้เห็นอยู่นะเมื่อกี้น่ะ
นะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์หายแล้วมอเตอร์ไซค์หายแล้ว
ไม่
อ่านี่จะเป็นลูกลูกของแม่น้อยนะครับนี่ครับ
ไม่น้อย
อืม
ลูกแรก
ลูกแรกอ่าไม่ใช่ลูกแรกลูกสองลูกสามแล้ว
ลูกสาม
อืมเพราะว่าอยู่กับเขามันอีกหลายเชือกนะครับ
อ๋อ ไม่น่าถึงติดง่ายเนาะ
อืมใช่ครับ คือว่าถ้าผสมเลยติดเลยนะครับแม่น้อยของเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ไม่ขอเยอะครับ ขอสี่ห้าเชือกก็พอ
น้องธันวา
มาวะครับมาวะ
กี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ห้าปีแล้วครับนี่โอ้สี่ปีสี่ปีไม่ใช่สี่
ห้าปี อืม
นี่ครับ
ฝั่งนู้นก็น้ำอ้อย
นะครับอันนี้
น้ำอ้อยนี่จะ อายุพอๆกับน้องใจบุญนะครับ
อันนี้อันนี้คือไอ้ สี่ปีวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
อืม
อ่าสิบยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา ก็ไม่มีวันเกิดอะไรแล้วครับ มีแต่ birthday อย่างเดียวครับ
อ๋อ
แต่ว่างาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ใหญ่อยู่แต่ไม่ยาว
ก็ใหญ่
อืม
ถือว่าเป็นงางาตัน
งาตันครับงามีน้ำหนัก
งาตัน ครับผมงาตัน
อืม
ออกช้าหน่อย
อื
ออกช้าหน่อยแต่ก็
มเอ๊ะฟันศอกเลยนี่
เหมือนกับอ่าบุญส่งนะครับนี่คล้ายๆกันเลยนี่
ใช่ครับเหมือนกันแหละครับอยู่ด้วยกัน
อยู่อยู่ด้วยกันนี่คล้ายๆกับงา
เหมือนกันเลยครับนิสัยก็เหมือนกันดูครับแถวนี้มีแต่รอยครับแถวนี้มีแต่รอยเลย
<laughs> เขาเรียกว่า
ครับ
อ่าเป็นแมคโครในตัวแมคโคร
อันนี้คือ ไอ้ไม่ได้อะไรครับคือว่าขุดไว้เผื่อว่าไอ้ควานไม่อยู่ก็จะได้เอาน้ำมาเทไว้อย่างเงี้ยนะครับอืม
คลายร้อน
คลายร้อนครับเวลาควานไม่อยู่นะครับ
น้ำอ้อยนี่พอๆอ่าอายุพอๆกับน้องใจบุญนะครับ
นี่ครับนี่พี่น้องกัน
น้ำอ้อยเป็นพี่ เป็นพี่นิดนึง
อืม อันนี้สิบปีแล้วนี่สิบปีแล้วนี่
ก็พ่อเดียวกัน สิบปีเหมือนกันครับเด้อ
ครับนี่สิบปีครบสิบปีแล้วนี่
เป็นพี่นิดๆหน่อยๆ
เป็นพี่เดือน เป็นเดือนเป็นเดือน
เพราะว่าน้องใจบุญนี่เกิดวันที่ยี่สิบหกกุมภา ก็จะถึงวันเกิดน้องใจบุญแล้วนะครับสิบปีเหมือนกัน
อืม อันนี้จะเป็นอันนี้ครบสิบปีแล้วครับครบสิบปีแล้ว
ก็พ่อเดียวกันกับน้องใจบุญนะครับนี่ แต่ว่าอ่าคุณแม่ ถือว่าเป็นสาวแล้วนะนี่เนาะ
เป็นสาวแล้วแต่ว่าควานเล็กบอกว่าประมาณสักสิบสองสิบสามปีค่อยผสมพันธุ์นะครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับน้องใจบุญก็จะประมาณนั้นแหละครับ
ใช่ครับ ไม่ถ้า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 เราผสมพันธุ์แต่เล็กบางที คือเวลาเขาคลอดลูกหรือว่าช่องคลอดเขาไอ้
อืม
มันจะแคบนะครับช่องมันจะเล็ก
ใช่ครับ
มันจะเป็นอันตรายนะครับใช่ครับ
คือเรา คือความคิดส่วนตัวดีกว่าเนาะเอาความคิดส่วนตัว
ครับ ครับอันนี้คือเรา save ไว้ก่อน
อืมใช่ใช่ครับความคิดส่วนตัว
เพราะเพราะว่าถ้าเราไอ้ ผสมพันธุ์แต่เล็กใช่ไหม
ครับผม
บางทีบางเชือกก็ถือว่าเป็นดวงดีของเขาแต่ว่าถ้าบางบางเชือกก็
ใช่ครับ
คือถ้าช่องคลอดได้เปิดก็อันตรายอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นความ ความคิดส่วนบุคคลนะครับอืมใช่ครับแต่ว่าของของของเรานี่ยังไงก็ขอให้อ่า
อืมใช่ครับความคิดส่วนบุคคลนะครับ
สิบสองสิบสามอย่างอย่างอย่างเร็วครับสิบสองสิบสามปีใช่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ครับตอนนี้นะครับ
ครับผมอืม เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับอืม
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อ่าไปครับเดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มโลนะครับหนุ่มโล
หนุ่มโลประจำซุ้ม
ครับหนุ่มโลประจำซุ้มช้างแต่งงานนะครับ
อืมมาแล้ว ก็นานๆได้มามาเยี่ยมเยือน
อืมครับก็เป็นธรรมดาครับธรรมดาเพราะว่า
ก็มา
ซุ้มพลายซัมสันไปเยี่ยมไอ้ซุ้มกวยเจียงหลายครั้งแล้ว
ครับผม
นานๆในซุ้มกวยเจียงจะมาเยี่ยมไอ้ช่องพลายซัมสันบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ
อืมครับผม ก็เป็นบรรยากาศตอนประมาณบ่ายสองโมงนี่
อากาศกำลังเย็นเลย
แดด แดดกำลังดี
<laughs> เติมครับก็สักทายพ่อแม่
ร้อน
เอฟ ซี เร็วๆเออ เออ
นี่ครับ ก็เป็นช้างที่
ครับครับก่อนเติมก่อนครับเติมครับก่อนเติมเติม
รูปหล่อ หนึ่งเชือกนะครับรูปหล่อจริงๆนะครับ
เออนี่ครับ ก็รูปหล่อพอสมควรนะครับรูปหล่อพอสมควร
อืม
อืม
ก็เป็นธรรมดา ก็นานๆเรามาเจอกันที
อืม
ก็จะทักทายแบบ
อืม
แรงๆหน่อย
มันเป็นธรรมดานะครับ
<laughs> เพราะว่า
คนที่เลี้ยงช้างพลายนะครับ ทุกเชือกนะครับ
สัญชาตญาณช้างเพศผู้นี่ก็อย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี
ก็ไม่ใช่ว่า ของเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเวลาแข่งงานเราก็
ครับผม
พอเราขึ้นไอ้ทำพิธีอะไรเสร็จหรือว่าเส้นประกอบเส้นประกำเสร็จก็
ครับผม
ถึงเวลาเฮก็ดีครับดีครับดีก็ถือว่าดีนะครับ
ครับผม
อืมแต่ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่า ช้างแต่ละเชือกนะครับ ก็ทักทาย ความเป็นธรรมดาอย่างนี้นะครับทุกเชือกนะครับทุกเชือกนะครับ
เพราะว่าเราก็มีกลิ่นช้างอยู่ในตัวเราด้วยนะครับ
ใช่ครับเขาก็จะสัมผัสกลิ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไร
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าการสัมผัสกลิ่นนะครับ เพราะว่าไอ้ ช้างนี่เขาจะไอ้ จะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะการสัมผัสกลิ่นกันเข้า ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือเป็นคนนะครับ ก็เขาเรียกว่าการสัมผัสกลิ่น
ดมก่อนเขาจะดมดมดูก่อน
ใช่ครับ ก็ถ้านะพูดตรงไปก็เหมือนถ้าเป็นหมาเนาะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าไม่ใช่เจ้าของก็ต้องเห่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับอ่าบางครั้งบางทีเจ้าของก็ต้องเห่าเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> พอลืมลืม ลืมนะครับลืม
ปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อันนี้ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปี
ใช่ครับยี่สิบสามปี
โอ้อนาคตนี่
ถ้าไอเดือนมีนาเนี่ยก็จะครบยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดมีนาก็ครบสามปีครับเออยี่สิบยี่สิบสี่ปี
งาก็ออกเยอะเร็วเหมือนกันนะ
โอ้นี่ครับโอ้แต่ก่อนนะครับเนี่ย ใหม่ๆเนี่ย จะเข้าไปขนาดนี้นะครับนี่
อืม
คือแต่ทุกวันนี้เริ่มจะเริ่มจะแพร่เข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มจะแพร่มาแล้ว ก็ถือว่า
ถือว่าเร็วพอสมควร
ออกเร็วพอสมควร ก็ยอมยอมยอมรับว่างานของสายแซมสันเนี่ยออกเร็วมาก
พอสมควรเลย ออกเร็ว
ออกออกเร็วมากออกเร็วมาก
แล้วก็ พูดถึงอนาคตนี่ผมว่ารูปหล่อผมว่างานจะใหญ่กว่าหนุ่มเสกอีกนะแล้วก็จะออกเร็วกว่าหนุ่มเสกอีกด้วย
อืม ได้ครับ
ออกสวย
อนาคตก้าวไกลนะครับ
อนาคตแน่นอนครับ
ใช่ครับใครมีไอ้คะแนนก็มาเติมได้นะครับ
<laughs>
แต่ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมผมจะเล่าเกี่ยวกับพี่แซมให้ฟัง ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> อืม
แต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนนะเดี๋ยววันหลังผมจะพาลุงเล็กมาเล่าให้ฟังนะครับ
โอ้ได้เลยครับได้เลย
จะเป็นเรื่องคร่าวๆครับคร่าวๆเนี่ย คนนี้นะครับ นานๆได้เจอทีนี่โอ้งาออกเร็วนะครับนี่
อืม
เร็วมากเลย
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับสมบัตินะครับ
แปลกหูแปลกตาครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ พี่พี่ขวัญนี่งาแปลกหูแปลกตาเลยนะครับออกเร็วนะ
อันนี้ก็คือว่าใส่ไว้นะครับใส่ที่ว่าใส่ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไว้ตอนกลางคืนไปนอนไปส่องดูตอนกลางคืนนะครับ ข้างล่างนี่จะออกมาขนาดนี้เลยครับนี่ ถึงนี่เลย
อ๋อ
อันนี้คือใส่ดัดไว้นะครับดันไว้
อ๋อ
พอเวลานอนปั๊บ สายยางก็จะไปติดกันอย่างนี้นะครับนี่ แต่ก่อนผมเคยไอ้ทำนะครับ
อืม
ว่าเวลาไอ้ เคยไอ้ใช้ไอ้ตัวหมุน
ครับ
หมุนนี่แต่ว่าน้ำตาเขาไหล
อ
ผมก็เลยใช้แบบยางพลาสติก
ืม ดันไว้
ถ้าพลาสติกนี่คือว่าไม่ไม่แข็งไงจะจะเด้งตัวได้
อื
ใช่ครับ ก็เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็อยากโชว์ครับอยากโชว์
ม
อืม
โชว์โชว์
เพราะว่าถ้าถ้าไม่ใส่ไว้ครับ ตอนเนี้ย มันก็จะออกมาตรงนี้ครับ ตอนตอนที่เราไม่ได้ใส่เนี่ยจะออกมาตรงนี้เลย
อืมดูนะครับ
เนี่ยออกนี่เลย
โอ้นางออกเร็วเหมือนกันนะครับนี่
นี่ครับเนี่ยออกออกออกมานี่เลยครับ มาชนนี่เลย เอ๊ะหรือแบบทีไว้วะ เนี่ยจะออกมาแบบนี้นะครับนี่
ครับผม
แต่ว่าเราใส่ไว้อย่างนี้ครับก็เวลานอนครับ เขาจะดันไว้ดันยางยางจะดันไว้
ครับผม
ใช่ครับ ก็ทำไว้ทุกอย่างนะครับถ้ายังไงก็ไม่ได้ยาวก็ได้สักอ่า สองเมตรก็พอ
เอ้ยเนาะสองเมตร
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เมตรยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้เมตรยี่สิบแล้ว
ใกล้ละ
เมตรยี่สิบแล้ว
อีกแปดสิบเซน
อีกแปดสิบเซน
ใกล้ละ อ่า
<laughs> เออประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่พิมพ์ชนกด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ที่ให้คะแนนมาในซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อ่าวันนี้เรามาเยี่ยมซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับก็
ครับขอบคุณมากนะครับ ช่องกวยอาเจียนะครับ ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ
เห็น ครับผมยินดีครับผม
ครับผมครับผม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ถ้ามีงานก็อย่าลืมเรียกใช้นะครับ อ่ายินดีนะครับสองเชือกนี้ครับเอ่อบริการเต็มที่นะครับอืม
ครับผม <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
อ่ากวยอาเจียงแล้วก็ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองด้วยนะคร
ครับผมวิถี
ับอ่าขอบคุณมากครับ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน
อ่าใช่ครับเขาเรียกว่า
มายาวนาน
อ่าช้างเลี้ยงคน
ครับผม
คนก็ต้องเลี้ยงช้างนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
ครับผมจูงกาครับ สวัสัดีครับ
บ
ครับผม